เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
นายกรัฐมนตรีขอบคุณสหรัฐมอบไฟเซอร์ 1.54 ล้านโดส พร้อมย้ำจัดสรรตามแผนฉีดบุคลากรการแพทย์ด่านหน้ากลุ่มเป้าหมายเท่านั้นห้ามมี VIP เด็ดขาดนางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขได้เดินทางไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพื่อเป็นตัวแทนรัฐบาลไทยในการรับมอบวัคซีนไฟเซอร์จำนวน 1.54 ล้านโดสที่ประเทศสหรัฐอเมริกามอบให้แก่ประเทศไทยทางนี้การขนส่งวัคซีนไฟเซอร์ได้มาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อเวลา 4:30 น.ด้วยสายการบินแอโรโลจิสเที่ยวบิน 3S530 ซึ่งหลังจากนี้จะต้องเก็บภายใต้อุณหภูมิ -70 ถึง -90 องศาเซลเซียสเพื่อคงประสิทธิภาพของวัคซีนและดำเนินการตามขั้นตอนก่อนกระจายไปตามแผนที่วางไว้นางสาวไตรศุลีกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้รับรายงานมาถึงของวัคซีนแล้วโดยนายกรัฐมนตรีได้ขอบคุณในไมตรีที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกามีต่อประเทศไทยเสมอมาโดยเฉพาะในช่วงที่ประเทศไทยกำลังเผชิญสถานการณ์โรคระบาดนี้และนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำว่าการกระจายวัคซีนจะต้องเป็นไปตามแผนที่กำหนดเน้นการฉีดบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าและกลุ่มเป้าหมายเท่านั้นจะต้องไม่มีกรณีการจัดสรรไปยังบุคคลสำคัญหรือนอกกลุ่มที่กำหนดไว้เป็นอันขาดสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่คณะทำงานด้านบริหารจัดการการให้บริการวัคซีนป้องกันโควิด -19 กำหนดว่าจะได้รับวัคซีนล็อตแรก 1.54 ล้านโดสประกอบด้วย 1 บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติภารกิจดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ทั่วประเทศเข็ม 3 กระตุ้นภูมิคุ้มกัน 700,000 โดส 2 ผู้มีภาวะเสี่ยงสูงต่อการเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด -19 ที่มีสัญชาติไทย 645,000 โดส 3 ผู้สูงอายุผู้มีโรคเรื้อรัง 7 กลุ่มโรคหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ 12 สัปดาห์ขึ้นไปชาวต่างชาติที่อาศัยในประเทศไทยเน้นผู้สูงอายุและโรคเรื้อรังและผู้เดินทางไปต่างประเทศที่จำเป็นต้องรับวัคซีนไฟเซอร์เช่นนักการทูตและนักศึกษา 150,000 โดส 4 ทำการวิจัยได้รับการอนุมัติโดยคณะกรรมการวิจัยจริยธรรมจำนวน 5,000 โดส 5 สำรองส่วนกลางสำหรับตอบโต้การระบาดของเชื้อกลายพันธุ์จำนวน 40,000 โดส ต่อกันที่สถานการณ์โควิดทั่วโลกค่ะ ตอนนี้ติดเชื้อไปแล้วกว่า 197.3 ล้านราย ติดเชื้อเพิ่มถึง 6.5 แสน สหรัฐยอดติดเชื้อพุ่งกว่า 80,000 ต่อวัน และไทยขยับขึ้นอันดับ 44 ของโลก เว็บไซต์ Worldometer รายงานสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 ค่ะ ช่วงเวลาประมาณ 7:50 น.ตามเวลาในประเทศไทย ตอนนี้ทั่วโลกพบการติดเชื้อโควิด -19 ไปแล้ว 197,305,800 รายค่ะ เพิ่มขึ้น 54,053 ราย และเสียชีวิตไป 4,213,045 ราย เพิ่มขึ้น 10,234 ราย รักษาหายไปแล้ว 178,488,436 รายค่ะประเทศที่พบการติดเชื้อมากที่สุดตอนนี้สหรัฐอเมริกา 35,577,109 ราย เพิ่มขึ้นวันเดียว 87,124 ราย และเสียชีวิต 628,468 รายค่ะส่วนอินเดียพบติดเชื้อ 31,571,295 ราย เพิ่มขึ้น 44,673 ราย เสียชีวิต 423,244 ราย และบราซิลติดเชื้อไปแล้ว 19,839,369 ราย เพิ่มขึ้น 41,853 ราย เสียชีวิต 554,626 รายค่ะ และประเทศไทยก็ขยับขึ้นลำดับ 44 ของโลกแล้ว ปิดท้ายกันที่พังงาพร้อมเปิดเมืองท่องเที่ยว 1 สิงหาคมนี้นำโมเดลภูเก็ตมาประยุกต์ใช้ขณะเร่งฉีดวัคซีนให้ครบ70%นายแพทย์ชาติชายกิติยานันท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพังงาเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะถึงการเตรียมความพร้อมเปิดเมือง 1 สิงหาคมนี้ว่าทางจังหวัดเตรียมพร้อมเปิดเมืองท่องเที่ยวในวันที่ 1 สิงหาคมที่ใกล้จะถึงนี้ 100% โดยความร่วมมือทุกภาคส่วนคุมเข้มมาตรการ DMHTT อย่างเข้มงวดขณะการฉีดวัคซีนก็ประมาณ 46-47 จากประชากรทั้งหมดกว่า 200,000 รายค่ะส่วนกลุ่มเป้าหมายอายุ 60 ปีขึ้นไปกลุ่ม 7 โรคเรื้อรังก็ฉีดไปแล้วประมาณ 57-60% เบื้องต้นฉีดได้หลักพันต่อวันค่ะซึ่งพังงาจะเร่งฉีดให้ครบ 70% คาดว่าจะทันก่อนเปิดเมืองอย่างแน่นอนประกอบกับจะนำโมเดลจังหวัดภูเก็ตมาใช้ด้วยเช่นกันทางนี้ผู้ป่วยที่กำลังรักษาตัวในโรงพยาบาลหากแบ่งเป็นกลุ่มสีแดงตอนนี้จะมีแค่2รายเท่านั้นส่วนสีเหลืองมีกว่า30รายและสีเขียวมีมากกว่า100รายค่ะ จบการเสนอข่าว 11:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.